ในยุคที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางการทหารพัฒนาอย่างรวดเร็วขีปนาวุธกลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลด้านความมั่นคงของโลก และหนึ่งในชื่อที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในเวทีระหว่างประเทศคือ Atomic Storm X-1 ขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์อัจฉริยะที่รวมเอาความเร็วความแม่นยำและพลังทำลายล้างระดับมหึมาไว้ในหนึ่งเดียววันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธที่ทั่วโลกจับตามองว่าคือพายุอะตอมที่อาจเปลี่ยนแนวคิดเรื่องการยับยั้งสงครามไปตลอดกาล แนวคิดการออกแบบและจุดเริ่มต้นของโครงการ Atomic Storm X-1 ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของโครงการพัฒนาอาวุธในยุคที่ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ทวีความรุนแรงขึ้นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้คือการพัฒนาอาวุธตอบโต้ทางยุทธศาสตร์ที่สามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธได้และมีศักยภาพในการโจมตีตอบโต้ได้ทันทีแบบ Second Strike Capability วิศวกรผู้ออกแบบต้องการให้ X-1 เป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยยิงไกลความแม่นยำสูงและสามารถใช้งานได้ทั้งบนพื้นดินเรือดำน้ำและฐานปล่อยเคลื่อนที่โครงสร้างของขีปนาวุธจึงเน้นความยืดหยุ่นความทนทานและการป้องกันการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสุด เทคโนโลยีล้ำสมัยและพิสัยการยิง Atomic Storm X-1 เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลชนิดขับเคลื่อนด้วยระบบเชื้อเพลิงแข็ง 4 ขั้นตอน โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 17 และมีพิสัยยิงไกลถึง 12,000 กิโลเมตร ซึ่งสามารถเข้าถึงเป้าหมายในอีกซีกโลกได้ภายในเวลาไม่เกิน 20 นาที ระบบนำวิถีของ X-1 ใช้เทคโนโลยี Quantum Interface Quantum Guidance Interface ผสานกับระบบ AI แบบ Deep Neural Targeting ทำให้สามารถติดตามและคำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์รวมถึงปรับเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้แบบเรียลไทม์ หัวรบพลังนิวเคลียร์หลายรูปแบบ หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Atomic Storm X-1 คือหัวรบที่สามารถเปลี่ยนชนิดได้ตามภารกิจ โดยมีให้เลือกทั้งหัวรบความแรงสูง HE หัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP และหัวรบเทอร์โมนิวเคลียร์ Thermonuclear ที่มีพลังการทำลายล้างมากกว่า 2 เมกะตัน ไม่เพียงเท่านั้น X-1 ยังรองรับระบบ MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ที่บรรจุหัวรบย่อยได้สูงสุดถึง 8 ลูกแต่ละลูกสามารถล็อกเป้าหมายต่างกันได้ในหนึ่งการยิง จึงสามารถโจมตีเมืองสำคัญฐานทัพหรือศูนย์ควบคุมทางยุทธศาสตร์หลายแห่งได้ในคราวเดียว ระบบหลบหลีกและต้านการสกัด เพื่อรับมือกับระบบต่อต้านขีปนาวุธยุคใหม่ เช่น Aegis THAAD หรือ Iron Dome ขีปนาวุธ X-1 ได้รับการติดตั้งระบบหลบหลีกเชิงรุกแบบ Hypersonic Glide และระบบปล่อยสิ่งรบกวน Decoy Armor System ซึ่งสามารถหลอกเรดาร์ศัตรูและยิงสัญญาณรบกวนเพื่อลดโอกาสถูกสกัด ตัวโครงสร้างจรวดทำจากวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุป้องกันความร้อนขั้นสูงที่สามารถทนต่อแรงเสียดทานจากอากาศและการโจมตีด้วยเลเซอร์ความเข้มสูงในชั้นบรรยากาศ การทดสอบภาคสนามและผลตอบรับ ตลอดช่วงปี 2025 2027 ขีปนาวุธ Atomic Storm X-1 ได้ถูกทดสอบในพื้นที่จำลองทั่วทั้งทะเลทรายและมหาสมุทร โดยมีการปล่อยจากสถานีภาคพื้นดินเรือดำน้ำและแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ผลลัพธ์ที่ได้แสดงถึงความเสถียรความเร็วในการทะลุเป้าหมายและความแม่นยำระดับเซฟต่ำกว่า 10 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำที่สุดในบรรดาขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีอยู่ในโลกปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนิวเคลียร์ระดับโลกยังยกให้ X-1 เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ล้ำหน้าและน่าเกรงขามที่สุดแห่งศตวรรษ ผลกระทบในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ การเปิดตัวของ Atomic Storm X-1 ส่งผลโดยตรงต่อความสมดุลอำนาจในระดับโลกประเทศที่ครอบครองอาวุธนี้ได้กลายเป็นพลังยับยั้งที่สามารถค้ำจุนอำนาจในการเจรจาต่อรอง ทั้งในเรื่องความมั่นคงการค้าและการเมืองระหว่างประเทศ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารแบบเผชิญหน้า อีกทั้งยังมีผลต่อการแข่งขันด้านการพัฒนาอาวุธขั้นสูงในหมู่ประเทศมหาอำนาจที่ต่างต้องเร่งสร้างระบบป้องกันใหม่ๆ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจาก X-1 ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจนำไปสู่ยุคใหม่ของสงครามเย็นเทคโนโลยี ข้อกังวลและจริยธรรมด้านอาวุธนิวเคลียร์ แม้จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่ Atomic Storm X-1 ก็ไม่ได้พ้นจากข้อถกเถียงด้านจริยธรรมและความเสี่ยงในการใช้งานหัวรบนิวเคลียร์ยังคงเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อชีวิตมนุษย์และสิ่งแวดล้อมหากเกิดข้อผิดพลาด หรือความขัดแย้งลุกลามจนเกิดการใช้งานจริงผลลัพธ์อาจนำไปสู่การสูญเสียในระดับที่มนุษย์ไม่สามารถฟื้นตัวได้ หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้มีข้อตกลงระหว่างประเทศ เพื่อควบคุมการพัฒนาและการทดสอบอาวุธในระดับนี้รวมถึงการหาทางใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างสันติภาพแทนที่จะเป็นเครื่องมือแห่งการทำลาย บทสรุป Atomic Storm X-1 ไม่ใช่เพียงแค่จรวดติดหัวรบนิวเคลียร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีกลายเป็นแกนกลางของพลังอำนาจระดับโลกขีปนาวุธรุ่นนี้ได้เปลี่ยนนิยามของคำว่าอาวุธทำลายล้างให้กลายเป็นอาวุธอัจฉริยะที่วางแผนโจมตีเองได้ปรับเป้าหมายได้และหลบเลี่ยงได้อย่างเหนือชั้น ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Atomic Storm X-1 ได้ตอกย้ำว่าพลังอำนาจไม่ได้อยู่ในจำนวนทหารหรือรถถังอีกต่อไป แต่อยู่ในพลังที่สามารถควบคุมการปะทะก่อนที่มันจะเริ่มต้นได้ ด้วยเพียงหนึ่งลูกจรวด